สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา100 บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเอาสำหรับพีนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรายการที่1เลยครับผมนี่ เหรียญหลวงปู่ทิมรายการที่1นะพี่นะตรงนี้ เป็นเหรียญไตรมาสครับผมนี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงอะไรมาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะ หรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม100 บาทพร้อมส่งทุกรายการเลยนะพี่นะ นี่ ครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรายการที่1เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ นี่พร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะพี่นะ นี่ เป็นเหรียญไตรมาสครับผม นี่ครับ100 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่2ครับผม ตรงนี้พระกิ่งรายการที่2นี่ตรงนี้รายการที่2นะพี่นะ100 บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นรายการที่3นี่เป็นปู่ทวดเนื้อว่านครับผม นี่ปู่ทวดเนื้อว่าน รายการที่3นี่100 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ดูรายการที่4ครับผม นี่ เหรียญหลวงปู่ดูวัดสะแกรายการที่4นะครับ100 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นรายการที่5นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่5ครับผม100 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินรายการที่6เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน รายการที่6ครับผมรายการนี้ นี่100 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้ารายการที่7ครับผม นะครับ100 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นเหรียญพระธาตุพนมรายการที่8ครับผม เป็นเหรียญพระธาตุพนม รายการที่8นี่ครับนี่ นะ100 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่9องค์นี้รายการที่9ครับผม100 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระชัยรายการที่10นี่ครับ100 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่11ครับผม นี่ครับ100 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นพระปิดตา หลวงพ่อแสวงวัดโพแดนรายการที่12ครับผม พระตาหลวงพ่อแสวง วัดโพแดนครับผมนี่ รายการที่12ครับผม นี่100 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่13ครับผม นี่ครับ100 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นรายการที่14ครับผมนี่อุ้ย รายการที่14นี่จะเป็น พระผง พายกุมารรูปเหมือนหลวงปู่ทิมใน รายการที่14เป็นพระผงรูปเหมือน หลวงปู่ทิมนะพี่นะเป็นผงพายกุมารครับผมนี่ รายการที่14นี่100 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นปิดตาปู่ยิ้มรายการที่15นี่ ปิดตาปู่ยิ้ม รายการที่15ครับผมองค์นี้ นี่ครับ100 บาทครับผมรายการที่15ต่อไปเป็นพระกิ่งนาคปกรายการที่16ครับผม นี่ครับรายการที่16ครับผม100 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระท่ากระดานรายการที่17พระท่ากระดานรายการที่17ครับผมองค์นี้ นี่ครับ100 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นพระลีลารายการที่18ครับผม เป็นพระลีลารายการที่18 100 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวรายการที่19ขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยว รายการที่19ครับผม100 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำรายการที่20ครับผม รายการที่20นะพี่นะองค์นี้นี่100 บาทครับผม ต่อไปเป็นปิดตาเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลารายการที่21ตาเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลารายการที่21ครับผม100 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรายการที่22หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่นะ นี่รายการที่22ครับผมนี่100 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่23เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ รายการที่23ครับผมองค์นี้ นี่100 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียรายการที่24ครับผม หลวงพ่อเอียรายการที่24ครับผม100 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการที่25นี่ พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รายการที่25นี่100 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่รายการที่26ครับผม ตรงนี้รายการที่26นะพี่นะ นี่100 บาทครับผมรายการที่26ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่27ครับผม 100 บาทครับผมรายการที่27ต่อไปเป็น เหรียญปั๊มหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกรายการที่28ครับผม ปั๊มหลวงพ่อแดง วัดทุ่งคอกครับผมรายการที่28นี่100 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่29ครับผม นี่ครับ100 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นพระคุณสมอรายการที่30ครับผม พระคุณสมอแล้วนะองค์นี้ รายการที่30 100 บาทครับผมรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากรู้ภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ